ไทยก็ได้
อันนี้ก็ชะอม
ครับ
คักดี นี่ อันนี้บักทั่วบ่ลูกแขก
ถั่วถั่วฝักยาว
ปลูกโดนมาได้แล้ว
ปลูก เกือบ สองเดือนละ
โอ้บักทั่วเพิ่นข้างเพิ่นแบบใหญ่เลยครับฟังนี่เป็นยังซั่น
ฝั่งนี้เป็นถั่วพู
เออถั่วพูถั่วพูก็ได้ขายแล้ว
ครับ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นพุ่นร่องเพิ่นนะครับคนดินย่างเก็บตั้งในนี่เนาะ อ
ทั้งนอกทั้งในเก็บได้ทุกที่
ืม อันนี้ผักอีตู
ครับ
เออ อันนี้เป็น
ผักขา
ผักคะ อืมบักถั่ว เดี๋ยวเราไปชมครับว่าเป็นใครมาจากไหนว่ามีวิธีการปลูกอย่างไรครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาชมแปลงผักเพื่อจำหน่ายนะครับ มีผักหลายอย่างนะครับผักอีตูแมงลัก เออบักทั่วบักเอียงนี่ลูกแขกนี่
เอ่อถั่วพู
ถั่วผู้ฟังนั่นเป็นยัง
ถั่วฝักยาว
เออขายได้เงินนี่นี่เนาะเออสวัสดีลูกแขกก่อน
ครับ ครับ
ลูกแขกสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพื้นที่ห้องบ้านใดลูกแขก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พื้นที่บ้านดอนตาลหมู่ห้าครับ
บ้านน้ำตาลหมู่หาตำบลบางโคน
ตำบลมะโคน
อำเภอบางโคนสกลนครผมเคยมาเฮ็ดคลิปนำลุงแขกหลายคลิปแล้วเด้เป็นคลิปเกษตรผสมผสานเลี้ยงปลาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะลุงแขกเนาะ
อำเภอบางโคน ครับ
มื้อนี้จะมาเบิ่งเรื่องการแค่การปลูกผักนะครับมีมีญาติเพิ่นเอาไปขายเนาะ
ครับ
ญาติเพิ่นไปขายตลาดโตลุง มื้อนึงเพิ่นได้มีรายได้ประมาณเท่าใดลุงแขกถาม
ก็ พันหาขึ้นแล้วครับ พันหาฮอดสามพันครับ
อืม ปาดเด้อแต่เก็บผักเฮานี่ในสวนเฮานี่
ครับ
ทุกมื้อเลย
ครับ
อืมเก็บบักทั่วเก็บบักทั่ว บักนี่มื้อนี้เนาะกล้วยมีโอ้
อ่ากล้วยมันนี่ละ
อืมเป็นจังไดเวลาเราเก็บเราเก็บจังไดมื้อละจังไดคือยังบักทั่วนี่
น้ำมันนี่ละ เฮาก็เอาตามอายุหมกทั่วตัวใดมันสมบูรณ์ญาติมันเฒ่ามันแก่ก่อนก็เก็บก่อน
อ่า โอ้ว่าย่าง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 บ่บักทั่วซะก่อนเบิ่งเบิ่งข้างเพิ่นอยู่เทิงร่องในก็ได้ลุงแขกลุงแขก
เอาไปขาย ครับ
ย่างร่องในนี่ก็ได้นี่เฮาจะได้เบิ่งทั้งสองข้าง โอ้บักทั่วบักทั่วนี่เป็นสายพันธุ์หยังลุงแขก
ไอ้เขาห้องฝักยาวไอ้
เป็น
นั่นชีว่าซั่นบ่หรือจังไดนี่ล่ะ
ลำน้ำพองบ่
ครับลำน้ำพอง
ลำน้ำพองสองบ่
มันมีสองอย่าง
เออ
ก็เลยจื้อบ่ได้
อ๋อแล้วลำน้ำพองหนึ่งมีลำพองหนึ่งลำพองสองแต่ว่าไปซื้อเป็นถุงมามันว่าเป็นกระปุกมาบ่
<laughs> ครับ ครับ เป็นกระป๋องมาจังประหยัด
กระป๋อง โอ้บัดข้างบัดสูงๆเฮาสิเก็บจังไดเวลาเฮาเก็บสูงๆสิ
ปลูกยามใดก็ได้ ใส่บันไดครับ
อ๋อ
ตัวใดบ่ถึงก็ใส่บันได
อ๋อลุงแขกคิดว่าเฮาสิย่างลอดช่องนี้เลยแม่นบ่
ครับ
ลอดปองเขาได้ร่องนี่อืมปลูกยากบ่บักทั่วลุงแขก
ครับ บ่ปลูกง่ายๆนี่ครับมันมีแต่ตอนเฮ็ดข้างมันเท่าไรจะเฮ็ดยากอยู่
อ่า อ่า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 
ครับ
อ่า
อยากให้มันยาวก็ดึงให้มันรอดหม่องมันเกี่ยวมันื
อ
จังบ่ขอดบ่หยัง
ม เพราะว่ามันมันมันงามเนาะ
ครับ
มันมันเก็บพวกเก็บเดี๋ยวนี้เนาะแสดงว่ามือนึงนี่เก็บเดี๋ยวนี้ฟักนึงเป็นไหนลุงแขก
เอา ผมขอเมื่อแล้วเนาะผมกล่องไว้
บ่บ่อ๋ออ๋อบ้างอย่างนั้นบ่
เมื่อกี้นี่ครับ ผมผมขอเมื่อแล้ว
บ่
เรื่อง
บัดที่นี่เขาเก็บมือนึงเก็บแล้วประมาณจักร้อยที่เก็บไปขาย
เฉพาะหมกทั่วนี่สิได้เยอะวังสามร้อยกว่า
ต่อมือ
ต่อมือ
หมายถึงว่าสามจักจักฟักสิบบาทที่เอาไปขาย
เอ่อสิบสิบสอง
สิบสอง
สิบสองสิบสองลังเทือมันก็แล้วแต่ของ คันของมันหน่อยเขาก็เฮ็ดสิบ
อ่า อืมอืมอืม
ของหลายก็เฮ็ดสิบสามสิบ
อ่า
นั่นละไป
อ่าอ่าอ่าอ๋อเฮ็ดแล้วนั่น
ทำกินได้ ครับ
ก็คือเป็น อันนี้คือบักถั่ว
ต่ำอิ่มมาหรอสิบบาทนั่น
อื มโอ้ยคือเยี่ยมเหมือนเนาะสิบสองถั่วยามนี่ก็ได้ราคาอยู่มาลงแขกอืมราคาอยู่เพราะว่าหน้าฝนปลูกมีคันมีพื้นที่ปลูกมันก็ปลูกง่าย
ครับได้ ครับ
การปลูก ระยะเวลาการปลูกของบักถั่วประมาณโดนมาไหนลุงแขก
ทั้งเบิดมันยี่สิบเจ็ดมือ
หือ
ยี่สิบเจ็ดวัน
อืมยี่สิบเจ็ดมื้อประมาณนั้น
ครับสองเดือน
อืม
ครึ่งกลัวๆพุ่นเอิ้นเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้ามื้อ
อ๋อ บ่ประมาณนั้นเก็บได้เลย
ครับ ครับ
ก็คือหกสิบมื้อสี่สิบห้ามื้อนี่ก็ขายได้แล้วเนาะ
ครับ
โอ้การให้ใส่ปุ๋ยลุงแขกใส่ปุ๋ยปะ
ผมใส่ฝุ่นครับ
เอาปูนเอาปุ๋ย
ฝุ่นกับแกบปุ๋ยบ่ค่อย
อ๋อปูนกับแกบ
ครับ
อืมเบิ่งข้างเพิ่นใหญ่ๆงามๆครับเบิ่งนั่นพุ่นน่ะฟังนี่เด้อซั่น
ฝั่งนี้ก็ เป็นมะกะฟูก็
ถั่วพู
กำลัง
ถั่วพูกำลังปลูกเพิ่งปลูกบ่
ปลูก
ได้เก็บไป
ไล่ๆกันละห่างกันอยู่แต่ว่าตัวนี้มันอายุมันจากยาวกว่า
อ๋ออืมอืมอืมจะยาวเรื่อยมันสิไปเรื่อยๆบ่
ถั่วพูอายุยาวกว่า ครับ
เอาบักถั่วพูนี่เขาเขาเก็บไปขายรายปานใด เวลาสิบบาทได้มัดหนึ่งกำมือนี่บ่
สิบบาทกับกำมือหนึ่งแหละครับ
อ๋อ
อย่างกองฮัดละก็
แสดงว่าลุงแขกนี่ปลูกบักถั่วเอิ้นถั่วถั่วพูกับบักถั่วฝักยาวนี่บ่ได้ใส่สารเคมีเลยแม่นบ่โอ้ไร้สารแสดงว่า
บ่ครับใส่ ใส่ฝุ่นครับ
ใส่แต่บักแกบขี้แกบนี่กับบัก
ขี้แกบครับฝุ่นขี้งัวขี้ควายครับ
เท่านั้น มันก็งามเด้อล่ะเนาะเบิ่งแหน่พุ่นน่ะตึมเลย มันก็คักแล้ว ก็เก็บไปมือนึง มีรายได้จะจะเรียกประมาณพันห้านี่เนาะ
ครับ
โอ้ ที่เอาไปขายในตลาดมีมีอหย่างเนี้ยที่เอาไปขายมีบักทั่ว
มีหมักถั่วมีข่า
อืม
หน่อข่าข่าตะไคร้
อ่า
แต่ถ้าสิจัดไปเฮ็ดไปครับ
บักพริก
หมักพริก
บักพริกก็ได้ปลูกบ่ลุงแขกได้ปลูกวะ
หมักพริกอยู่อยู่ทางเขาอยากไหว้แล้ว
<laughs> ได้ขายเยอะไปลุงแขกก็ยัง
กับอยู่พูนอยู่สวนพุ่น
เขาย่างไปเบิ่งทางพี่อืม ก็คือนี่แหละตีอืมเฮ็ดจักคนลุงแขกผู้เดียวนี่แหละติ
คนเดียว
ป้าดูเป็นไฟอันผลิตวันเถอะ
ฝ่ายผลิต
เออ
ลางเทื่อก็ไปเป็นมวยแทน <laughs> ย้ายเข้าวัดก็เป็นมวยแทน
อืมเพราะว่าการตลาดก็มีส่วนสำคัญผักเขาไร้สารเขาเจ้าสิฮู้จักเด้เนาะลุงแขกเนาะ
ครับ นี่แหล้วมันสิเป็น
อืมอืม
งอๆปิ่นบ่สมบูรณ์นี่แหละเขาเจ้าฮู้จักโลด
เออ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  นี่มันสิเป็นจังซี่เนาะ
มีเพียมีห้อยเพียห้อยนั่นห้อยนี่กัด <coughs> เพิ่นก็ฮู้จักก็ดอก
นี่แหละคือบักทั่วแบบไร้สารแม่นบ่อืม
ครับ
ฟังนี่เด้อฟังฟังนี่ เอายางเบิ่งชมบรรยากาศนำกันกับลุงแขกเพิ่นครับเพิ่นปลูกกะ
เอาเก็บมันบ่ตัวลืมตัวนี้
อ่าเก็บบุญเพิ่นเก็บเพิ่นลืมออกใส่เบิ่งเอามาโซ่เบิ่งเด้อ
ยัง ยังกองอยู่
โอ้ลืม
กองไว้ลืมลืม
มันหลายหลาย อ่า มันบ่ทันสิว่าไงเด้เอาลุงแขกยกขึ้นมาเบิ่งแหน่ บักทั่วเจ้านั่น อ้าวเอามาเบิ่งเบิดนั่น
<laughs> ลืม
นี่ อ่าเบิ่งโอ้ยเพิ่นเอาบักทั่วนี่น่ะติ
นี่แหละ
เบิดนี่ผมว่า เกือบห้าสิบบาทพอดีเนาะ อืมเก็บมื้อนี้แม่นบ่นี่ลุงแขก
ครับก็สิประมาณนี้แหละ เก็บ ผมเอาไปเก็บแล้วแต่ตัวนี้ผมลืม
บ่
<laughs>
โอ้งาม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 หน่วยงามงามเป็นมันมันแบบมันเป็นแบบธรรมชาติมันไร้สารมันบ่มีสารเคมีเนาะลุงแขกเนาะมันก็เลยงามบางแน่พุ่นน่ะ
ครับ ครับ
อันนี้คือบักทั่วบ้านๆกินก็สบายใจ
ครับ
รุ่นบักทั่วรุ่นนี้เนาะพุ่นน่ะบักทั่วคือดีนี่บักทั่วบัดนี้อันนี้ก็กล้วย
ครับ
ปลูกกล้วยปลูกบักพร้าวบักพร้าวน้ำหอมบ่ลุงแขก
น้ำหอมครับ
เพิ่นปลูกพื้นที่เพิ่นนี่พื้นที่ในการเฮ็ดเกษตรของลุงแขกนี่พื้นที่ประมาณเท่าใดจัก
ประมาณทั้งสระทั้งหยังประมาณ หก หก
หกไร่บ่
หกหกไร่ครับ
อืมแต่ว่าฟังพุ่นก็เป็นการเลี้ยงปลา
ครับ
เลี้ยงปลาแบบในในที่หน้า
ครับ
ปาดออกจังซี่บ่แล้วก็เอาหน้าปลาลง
ครับ ครับ
อืมเดี๋ยวเขาสิไปเบิ่งเดี๋ยวสิพาผมไปเบิ่งนะอืม
ครับ
สุดยอดเลย อันนี้ก็คือผักขะ
พัน
ชะอม
ชะอม
ปลูกยากบ่ผักชะอมลุงแขก
บ่ยากครับบ่ยากว่าแต่รักษาน้ำในมันที่แรกให้มันติด
บ่บ่ต้องรดน้ำหลายมันบ่อันแม่งอันนี้อืม
ครับ ครับเวลามันติดแล้วก็
ขายจังไดเวลาไปขาย
กะ กำละนั่นแหละพุ่นพุ่นแม่บ้านมาแล้ว
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับลอยมา
เอาเอาเอานี่
เออนี่คนขายน่ะโอ้ย
คนขาย
เออ
ก็จังว่าละเอา
เออ นี่ละคนขายคนขาย <laughs> วันไหนขายตลาดสวัสดีป้าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าแผนกขายเออ
ไปกินกาแฟเจ้าคุยกับเล่าถ่า
ลุงเราเป็นแผนกกัน
ผลิต
ฝ่ายผลิตเออเดี๋ยวไปเบิ่งอันพวกฟังนี่ฟังอีตูอ่า อ่าขอบคุณครับให้ไปเลย
เดี๋ยวถ้าให้เล่าแล้วก่อนให้เล่าแล้วก่อน
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เล่าแล้ว
เออบ่มีสารเคมียังเลยนี่แหละเวลาคนซื้อมันก็สบายใจเนาะป้าเนาะ เออสุดยอดสุดยอดเออนี่อันนี้คือปูนเขาซื้อมา
ครับ
ปูนเป็นปูนขี้ไก่
พุ่นขี้ไก่
ขายเขาเจ้าขายถุงเท่าไหร่
เอ่อถุงละ สามสิบ
เอาลุงแขกผมถามเนี่ยเรื่องการ
สาม สามสิบห้าบาท
เรื่องเรื่องเรื่องการใส่ปุ๋ยเฮานี่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวกับปุ๋ยขี้ไก่นี่การใส่กับผักเฮานี่อันไหนดีกว่ากัน
มันก็ดีทั้งสองอย่างแต่ว่า
ดี บ่
ปุ๋ยนี่มันเร็วแล้วก็มันก็จืดเร็ว
ครับ บ่
เท่ากับปุ๋ยอันคอกขี้งัวขี้ควายแหละใส่
อ่าอ่าแน่ใส่แน่เสริมกันไป
เสริม เสริมกันไป
โอ้แต่ว่าตัวนี้มันสิบ่เข้มปานใดอื
ครับ
ม ก็คือซื้อมาไว้เลยสต็อกไว้
ครับ
ใส่ไปเรื่อยๆหมุนเวียนเพราะว่าเฮาเฮ็ดธุรกิจเรื่องการค้าขายการเกษตรเนาะลุงแขกเนาะนี่นี่นี่
ใส่ไปเรื่อยๆ เฮาก็เบิ่งเอา
นี่คือเป็นตัวอย่างได้ลุงแขกผมก็จะมาถ่ายทำคลิปให้เห็นว่าการปลูกแค่ นี่บักถั่วเนาะแผงหนึ่งเนาะ
ครับ
ผักถั่วผู้แผงหนึ่งผักอีตูผักอีตูก็งามๆเมืองเพิ่นผักอีตูเพิ่นครับ ผักอีตูก็ราคาดีเด้เห็นบ่
กำละห้าบาทผม
เออ แค่นี้ มื้อหนึ่งก็มีรายได้พันห้าแล้ว
ครับ
บ่ได้ลงทุนอีหยังมากมายคือฝนยามฝนพร้อมมันบ่ลุงแขกอื
ครับ ยามฝนนี่แหละ
มก็มีรายได้เข้ามา
ครับ
เพราะว่าพื้นที่เฮาก็จัด แล้วก็ปลูกขายที่เป็นพืชเศรษฐกิจที่ขายที่คนกินทุกมื้อทุกเว้นเนาะลุงแขกเนาะ
ครับ
เป็นแนวทางเป็นวิธีการคนโอ้เขาทา อันฝั่งนั้นก็เป็นข้าวลุงแขก
ข่าครับ
อืม มันมีสายพันธุ์บ่
ข่าก็มันก็มีสองสายพันธุ์
เป็นจังไดสายพันธุ์ใด
เขาฮ้องข่าขาวกับข่าแดง
อ่าข่าที่มันขายดีคือข่าอิหยัง
ข่าแดง
ข่าแดงที่ขายดีกว่าบ่
ครับ
คนสิมักกันบ่
ครับ
อ๋อพุทธกล้วยครับพุทธ พื้นที่ลุงแขกครับเบิ่งยาวๆพุทธ อันนี้คือเป็นบริเวณเพราะว่าเฮาก็ อยู่ดีมีแห้งเฮาก็เฮ็ดไปเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
สวนลุงแขกเน้นเรื่องการไร้สาร
ครับ
เนี่ยไร้สารพิษ
ครับ
บ่ใส่สารเคมีปุ๋ยชีวภาพสูตรเสมอจังซี่ก็บ่ใส่
ครับ
โอ้เข้าท่าเว้ยเอาเอาฝากถึงเกษตรกรลุงแขกอ่ะผมสิจบละฝากถึงเกษตรกรบ้านเฮานี่ล่ะเพื่อผู้ ยังคิดบ่ออกว่าที่เฮ็ดอีหยังเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยเฮาหันมาใส่กับเรื่องเกษตรนี่เพื่อลุงแขกเฮ็ดซุมื้อนี้ เฮาขายมาจักปีแล้วที่ขายมา
สามสี่ปีแล้วครับ
เป็นจั่งใดผลตอบรับมาที่เฮาเฮ็ด
มันก็อีหลีแล้วมันก็บ่ได้ว่าคิดว่าสิขายดอก
อืม
ก็ปลูกส่ำว่าให้มันมีกิน
อืม
ให้มันมีคือ สมมุติว่าแกงก็มีผักอีตู่ผักหอมผักอิหยังบักพริกบักมาดไป
ครับ ครับ
บาดนี้ต้มก็ให้มันมีข่ามีตะไคร้ไป
อืม
มันก็ปลูกหลายเข้าหลายเข้าโอ้แกงหน่อไม้ปลูกผักขาฮะ
ครับ ครับ ครับครับ <laughs> โอ้ครับที่
<laughs> เฮ็ดหน่อยไปหาหลายเอาลองมึงเอา
เออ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 อืม พอ
กัน
พอมาปีแล้วนี่แล้วปีที่สามแล้วรู้สึกว่า มันมีรายได้เข้ามาแล้ว
มันมีรายได้มันเหลือกินเฮาก็ออกตลาด
อืม อ่า
มันก็ธรรมดามันเฮ็ดจั่งใดมัน ก็อิหยังประหยัดได้ก็ประหยัดไปแล้วคิดเบิ่งเอารถ
เอ อ สุดยอดสุดยอด
<laughs> สมัยนี้
พูดถึงรายได้เฮามามือละพันห้านี่ เฮาบ่ได้ซื้อเพื่อที่จะเอาไปขายเนาะเฮาบ่ได้ซื้อผักเข้ามาบางตัวเฮาก็ซื้ออยู่แต่ว่าก็
<laughs> ครับ ครับ ตัวใดที่
บางตัวที่เฮามีเฮามันก็เป็นของเฮาเบิดเลยกับไรในเน็ตเนาะแค่เฮาเสียค่าหนึ่งน้ำค่าน้ำ
ครับ ครับ
คันหน้าฝนเฮาก็บ่ได้เสียเนาะลุงแขกเนาะอืมนี่คือเป็นช่องทางในการทำเกษตร
ครับ
เป็นวิถีเกษตรที่แบบรายได้เป็นกอบเป็นกำเนาะลุงแขกเนาะ
ครับ
อย่างขี้ไร่ก็หักล้างอิหยังออกเหลือพันหนึ่งมือต่อมือนี่ก็อยู่ได้เด้
ครับ
งานบ่คันเฮาเฮ็ดซ้ำนี่แค่นี้นี่ บักทั่วผู้บักทั่วคือยังแผงหนึ่งบักทั่วนี่ตะแขก ลุงแขกขาย ตะขายมานี่ผมว่าได้หลายพันนะเด้แม่นบ่
เฉพาะไอ้นั่น
แม่น
มันมันได้สี่แล้ววะสิได้อยิบเป็นหมื่นพุ่นละคือแผงหนึ่งแผงหนึ่ง
พุดา แผงเดียวนี่
ครับ
ยี่สิบเมตรแม่นบ่
ครับ
ลงจากต้นนะประมาณจากต้นลุงแขกบัก่ทั่ว
เอ อ ถั่วนี่สิ ประมาณร้อยหลุม
ร้อยหลุมแค่นั้น
ครับ
ก็ได้เงินหมื่นแล้ว
ครับ
อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอานี่นะเป็นช่องทางเป็นแนวทางในการที่เกษตรเอาลูกแขกขอบคุณได้หลาย
ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมากสุดยอดสุดยอด
ครับสวัสดีครับ บ่ทันได้กินกาแฟนอนจำนอน
ฮะ ว่าว่ากี่แพงบอกบอกของ
จำนอนเขาก็ตื่น
<laughs> มาตอนเช้าสุดยอดครับว่าเป็นยังครับขอบคุณได้หลาย
<laughs> ครับผม ครับ
ครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับนี่ครับมาชมบรรยากาศการปลูกผักเพื่อจำหน่ายแน่นอนครับ มีถั่วฝักยาวนี่ถั่วพู มีขิงข่าตะไคร้ในพื้นที่เนี่ยที่เป็นพืชเศรษฐกิจครับสุดยอดเลยครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ